You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go.
สวัสดีครับ ครบรอบหนึ่งปีกับ Forza คันนี้ครับที่ได้ออกมาครับ เรามาดูกันครับว่าในหนึ่งปีนี้ผมแต่งอะไรไปบ้าง
มาที่ชิ้นแรกกันเลยครับ กับแคชบาร์ของ ที แอนด์ พี พร้อมประกับกันล้มของ Motorwolf ครับ ชิ้นต่อมาครับ ไฟสปอตไลท์ของ Future Eye เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หกสิบ วัตต์ครับ กระเป๋าข้างกันน้ำติดแคชบาร์ของ เค ซี Moto ครับ
ที่วางแก้ว Motorwolf เอ็ม ดี แอล สามห้าหนึ่งแปด ที่สามารถปรับขนาดที่วางแก้วได้
จอ CarPlay ที่มาพร้อมกล้องหน้าหลังและจุกวัดลมที่สามารถแสดงผลบนจอมอนิเตอร์ได้ครับ ปรับเปลี่ยนโช้คหน้าที่ Made in บางแคครับ ส่วนโช้คหลังเป็นของแบรนด์ เอส พี เอ็น ที่ปรับได้ สาม จุด อินเนอร์ U-Box ใต้เบาะที่มีฉนวนกันความร้อน ต่อมาเป็นแร็คท้ายและปี๊บท้ายอลูมิเนียมขนาด ห้าสิบเจ็ด ลิตรครับ ต่อด้วยปี๊บข้างอลูมิเนียม สามสิบหก ลิตร พร้อมกับแร็คข้างตรงรุ่นของ Forza สามห้าสิบ ครับ และเมื่อมีปี๊บข้างก็ขาดไม่ได้เลยครับ กับตีนเป็ดขาตั้ง เพื่อให้การจอดมีความมั่นคงมากขึ้น สุดท้ายครับ ยางล้อหน้าหลังของ ซี เอส ที ซี เอ็ม เอส ซี ศูนย์ห้า ครับ ที่สามารถลุยไปได้ทุกเส้นทาง โดยภายในหนึ่งปี ยอดก็รวมประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ทีละนิดทีละหน่อยก็ประมาณนี้เลยครับ
ครับนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ผมได้จัดไปในรถคันนี้ครับ โอเคครับ ก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถถามได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไร เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับ ในคอมเมนต์ได้เลยครับ นี่ก็คือหนึ่งปีที่ผมทำช่องมาเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและก็ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ